เฮ้ยคนดูเอาว่าออก2เลยตอนเนี้ยเราต้องการแค่ไอ้ลูกเนี่ยคนดู2ลูกพอเลยหยุด มันต้องอย่างงั้น GM สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผม Nooker นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป Free Fire อีกแล้วนะครับก็คือมีน้องๆหลายคนเลยอ่ะพี่นุครับ Free Fire ตลาดมืดกลับมาแล้วพี่นุครับสุ่ม Free Fire หน่อยพี่นุครับสุ่มตลาดมืดหน่อย ราชาตลาดมืดต้อง comeback ผมกลับมาแล้วครับทุกคน ID นี้ก็ลด 89% อีกแล้วคือลด 89% 2 ID แล้วนะครับไม่ลด 90% สักทีก็คำนวณแล้วนะครับว่าจะซื้ออะไรบ้างเติมมาแค่749เพชรเติมไม่เยอะนะครับ Free Fire ไม่ได้แดกตังค์ผมหรอก <laughs> แต่ละ ID เนี่ยมันก็เหมือนกันเลยนะครับจะเปลี่ยนแค่ skin ปืนคือ ID นี้ก็เป็น ID ที่น้องๆส่งมาคือเขาบอกว่าเขาลด 89% แล้วเขาก็ส่งมาผมก็เลยจะเติมให้เลยเป็นไงหล่อรวยโอ้ นิสัยดีอีกอะครับเขาดูแถมยังมีจิตใจเมตตาอีกอะโอเคครับมาซื้อเลยละกันแต่น้องเขาว่าเติมมา100มั้งคนดูแล้วเขาบอกว่าเขาจะซื้อชุดนี้ครับซื้อชุดนี้ให้น้องเขาก่อนละกันเรียบร้อยครับผม1ชุดเสร็จแล้ว Nooker ก็ซื้อของอยู่แล้วครับนี่ครับผมจัดเต็มครับ Nooker จัดเต็ม Nooker จัดเต็มอยู่แล้ว Nooker จัดเต็มอยู่แล้วจัดเต็มครับผมจัดเต็ม What the fuck จัดเต็มเลย Nooker จัดเต็มเลย Nooker จัดเต็มเลยนะ Nooker จัดเต็มเลยนะเรียบร้อยจัดเต็มนะ Nooker จัดเต็มนะ Nooker จัดเต็มอันนี้เราซื้อไปให้หมดเลยครับเพราะว่าเราอะราชานักสุ่มตอนนี้มันมาครั้งแรกอะแม่งซื้อไม่จำกัดครับแต่ตอนนี้จำกัดแค่10ครั้งรอบต่อไปมันคงเหลือสักประมาณ5ครั้งแล้วรอบต่อไปเหลือครั้งเดียวมึงคอยดูเลยเชื่อกูไหมล่ะซื้อผู้หญิงนี่ดีกว่า biker ครับตอนนี้เหลือ181เพชรตั้งผมหมดแล้วอะครับโอ้ทำไม Nooker จนอย่างเงี้ยเอ้ยเอาเพชรบอดเอาเฮ้ยโอ้120เพชรเอาโหคนดูเพชรผมหมดอะครับทำไงดีอะเอางี้เดี๋ยวเสกเพชรให้ละกันดูนะดูนะปึ๊บเพชรมาแล้วอุ้ยเฮ้ยยังไม่ได้เติมเลยผมกำลังจะกดเติมเลยเอาเพชรมาแล้วเอาเพชรมายังไงครับเนี่ยเอางงไปหมดละเอาเพชรมาได้ไงเรามาดูของที่เราซื้อมาอันนี้มี2 skin คือปกติอะเราจะสุ่ม Lucky Royale ก่อนแล้วค่อยมาสุ่มอันนี้แต่คลิปนี้ครับเราจะสุ่มหน้านี้ก่อนครับท่านผู้ชมแล้วค่อยไป Lucky Royale เดี๋ยวเรามาเอาอันนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่า SCAR เนี่ยผมไม่ค่อยอยากได้ผมอยากได้อันนี้มากกว่าครับท่านผู้ชมโอเคครับดูปืนมันนะค่อนข้างที่จะสวยสวยเก๋นะครับเปิ้งเขาให้ไป เอ้ยหยอกเล่นใช่ไหมล่ะเรารู้นะเอ้ยเจม กู Nooker เองเจมมึงลืมกูปะเนี่ยเพื่อนเอ้ยเจมโหลกู Nooker เองเจมครับเอ้ยโอ้โหบอกแล้วว่าเพื่อนกับกูเจมมันเพื่อนกันไงอ่ะเอ้ยโอ้มาถึงมาแล้วว่าเจมโอ้มึงนี่แม่งเพื่อนรักกูจริงๆเลยโอ้กูรักมึงว่ะต่อครับดู ขอปืนนี้ออกด้วยนะขอ MP40 ออกด้วย GM เราอยากได้ MP40 นะ GM มาโหลเฮ้ยเพื่อนเราอยากได้ MP40 นะ GM ออกให้เราหน่อยดิได้ป่ะออกให้เราหน่อยดิเอ้ย GM โอ้โหอย่าใจร้ายดิครับ เอาเฮ้ย GM มึงลืมกูแล้วเฮ้ยให้กูปืนกระบอกเดียวปะเนี่ยโหลอ๋อลืมไปครับเราต้องใช้สูตรเดิมสูตรนี้ใช้ได้ห้ามลบหลู่นะครับคือเมื่อเราได้ของหนึ่งอย่างแล้วเราต้องเปลี่ยนตัวไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะสูตรเนี่ยผมใช้มานัดต่อนัดแล้วไม่เชื่อถามคนดูผมดิ FC ผมอะเอาสูตรเนี่ยไปใช้อะได้ของถาวรทุกคนดูเปิ้ง อ๋อต้องถือก่อนลืมไปเปิ้งไอ้ GM กูเหลือ5แล้วนะเฮ้ยกูขอหน่อยดี GM เปิ้งโอ้ไม่ออกเลยอ่ะเฮ้ย GM มันจะหมดแล้วนะ GM เฮ้ย GM เปิ้งโอ้โหไม่มาเลยอะครับคนดูอ๋อเขาบอกว่า1กล่องให้แค่1กระบอกแสดงว่าได้กระบอกละกล่องปืนมันก็ค่อนข้างที่จะหวานแหววเลยนะครับเนี่ยไป24ชั่วโมง3วัน7วันแล้วก็ถาวรคอยดู อ๋อ24ชั่วโมงอยู่24ชั่วโมงอยู่เฮ้ย7วันอุ้ยแสดงว่าต่อไปถาวรตุ้ง อ๋อ3วันมาออกมันต้องมาให้ครบก่อนนะรอบนี้ถาวรคนดูเพราะว่าคาถาวรที่ยังไม่ออก เฮ้ยเอาถาวรดิน้องโอ้โห GM เฮ้ยพอถาวร อู้แม่อู้ไม่เอาเลยอ่ะอู้ยอุ้ย โง่แม่งได้กระบอกเดียวเองอะครับ30กล่องได้กระบอกเดียวโอ้โหกูสมเพชมึงว่าไอ้ Nooker มึงกากจังวะก็แต่กับตอนนี้เราได้ของมา3อย่างแล้วนะครับอันนี้มี22งั้นอันนี้ก่อนเลยมี22ก็จัดไปดีมาดูกันนะครับว่ามันจะออกไหมนะครับแต่คือผมไม่เคยสุ่มสักครั้งเลยนะมีไอเนี้ยสุ่มหน่อยเดียวไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับคุณดูเพราะว่าเราไม่ได้สุ่มให้แบบ3ดาวไว้เลยคืออันนี้เริ่มจาก0ดาวแล้วก็ขึ้นมา1ดาวเลยคือถ้าสุ่ม3ดาวโอกาสออกมันเยอะเอ้ย แมลงอะไรต่อยแว่นกูปะเนี่ยโอ้โหไม่ออกเลยอะครับท่านผู้ชมเฮ้ยดวง Nooker มึงไม่มีเลยเหรอวะ Nooker เอ้ยผมไม่อยากสุ่มรหัสใหม่ก็ตรงที่มันจะไม่มีอะครับคุณดูเข้าใจป่ะคือรหัสใหม่มันได้ 90% ง่ายแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่เคยสุ่มเลยโอกาสออกมันจะน้อยครับดูดิคือมึงออกสีเทาเลยได้ถาวรโอ้มึงเอามาทำไมกูจะเอาชุดไอ้โง่เนี่ยมึงเห็นป่ะชุดเนี่ยกูจะเอาชุดเนี่ยไป ดู ต้องออกแล้วแหละอุ้ยได้แว่นถาวรมา1อันเอามาทำไมกูไม่เอาขอชุดหน่อยขอชุดกู GM มึงลืมกูแล้ววะเพื่อนใครที่เพิ่งมาดูผมเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับผมกับ GM อ่ะเคยกอดคอกินเหล้าด้วยกันมาแล้วนะครับผมเพื่อนรักกัน อุ้ย GM มันหลูมึงจะไม่ออกให้กูจริงเหรอวะเอ้ยไม่เอากล่องโง่ดีเดียว คือกล่องแบบไม่มีสีอะเนี่ยมันจะได้ของถาวรเว้ยคนดู3วันเฉยเลยอุ้ยออกหน่อยเปิ้งเปิ้งโอ้โหมึงจะกระตุกทำไมหมดแล้วครับคนดูโอ้โหสีเทาด้วยสีเทาก่อนจากให้กูด้วยเป็นไงเอ้ยอีกอันนึงอีกอันนึงอ่ะดูเอ้ยมีสี โอ้โหไม่ได้เลยเลยอะครับแม่เอ้ยโอเคเดี๋ยวมา EVO ก่อนนะครับคุณดูเพราะผมรู้สึกว่าดวงผมกับ EVO เนี่ยมันรู้สึกแบบมันเชื่อมกันอะแบบไฟฟ้ามันแป๊ดแป๊ดอะไรกันนะครับคุณดู ไอ้เก้าอี้ชิบหายนี่ก็แอดแอดแอดจังเลยไอเวนมาครับทีละครั้งขอของแรพอเลยกูขอของแรเฮ้ยโอ้เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วนิดเดียวเองนิดเดียวเองเมื่อกี้เนี่ยนิดเดียวเองอยู่ตรงแป้นนี่อยู่ตรงแป้นนี่โอ้โหคือแต่แบบอยู่ฝั่งเนี้ยแม่งจะอยู่แถวๆนี้เลยแต่พอมาอยู่ฝั่งนู้นอ่ะมันโอกาสอยู่ตรงนี้เยอะแต่แม่งสึกอยู่ตรงนี้ครับคุณดูงงป่ะคือปกติแบบมันต้องอยู่ตรงนี้แต่อยู่แม่ง slow ตรงนี้แล้วแม่งตกตรงนี้เฉยเลยมันเป็นที่เกมครับเกมมันหลอกแดกตังเราครับคุณดูปะคลิปนี้ Nooker อาจจะไม่ comeback นะครับเอาดูเนี่ยเห็นปะเมื่อกี้นี่ปกติถ้าอยู่ตรงเนี้ยมันจะพุ่งไวเว้ยแต่พอมาอยู่ฝั่งเนี้ยแม่ง slow ตรงนี้แล้วแม่งก็ตกตรงนี้เฉยเลยเกมโคตรเหลี่ยมแฮชแท็กเกมเหลี่ยมทุกดอกบอกรักคนดู บอกรักคนเล่นแฮชแท็กเหลี่ยมทุกดอกบอกรักผู้เล่นหน่อยดีคนดูดูตกตรงนี้เหมือนเดิม ที่เดิมเหมือนกันเดะโอเค5 ครั้งไป5 ครั้งน่าจะแบบการันตีของให้กูหน่อยละกันอ่ะดูตกตรงนี้อีกแล้วอีกเฮ้ยได้แบบหนึ่งว่ะเฮ้ยสองเฮ้ย เฮ้ยคุณดูเอาว่า ออกสองเลยโอเคคือตอนเนี้ยเราต้องการแค่ไอ้ลูกเนี่ยคนดู2 ลูกพอเลยครับขอแค่2 ลูกพอใจเลยนะเนี่ยแลกอันนี้ได้เลยอ่ะขอ2 ลูกเท่านั้นนะ GM เพื่อนรักกูขอแค่2 ลูกเท่านั้น GM โอ้ยกูแบบแปลนมาทำไมไม่เอาแบบแปลนเฮ้ยเอาลูกเอาลูกเอาลูกแปลงร่างเอาหินแปลงร่างครับ GM ขอหินแปลงร่างโอ้โหตกอันนี้อีกแล้วอีเวนขอหินแปลงร่างขอหินแปลงร่าง GM ขอหินแปลงร่าง2 อันพอโอ้โหไม่ได้แล้วโอ้โหคิดว่าจะหยุดอีเวนเอ้ยโอ้โหหยุดตอนนี้อีกแล้วแม่งเอ้ยต้องสุดท้ายสำหรับทีเดียวโอ้ไม่หยุดอีกแล้วว่าดูดิ โอ้โหอะไรวะผมไม่อยากสุ่ม5 ครั้งเลยครับท่านผู้ชมเออขอทีละครั้งดีกว่าว่ะ5 ครั้งมันแบบไปไวเกินน่ะโอ้โหตกอันนี้อีกแล้วโอ้หยุด มันต้องอย่างงั้น GM 3 อันกูกราบแหละกูขออันนี้ออกเถอะลูกหนึ่งกูไหว้ครับ GM ออกให้กูหน่อยออกให้กูหน่อยออกให้กูหน่อยโอ้โหอันนี้ไม่ออกแล้วว่าครับคนดู หินแปลงร่างกูไหว้แหละลูกรัก หินแปลงร่างมึงต้องออกแล้วแหละไป มึง slow ตรงนี้กูหน่อยดีเนี่ยแบบ slow ตรงนี้ตึกตึกตึกปิ้งอะไรประมาณเนี้ยไปโอ้โหไม่ได้คือถ้าเราจะเอาจริงๆเนี่ยเราก็ไปเติมตรงนี้ครับท่านผู้ชมเติมเงินสะสมคือผมเติมมาเกือบ800แล้วผมเติมเพิ่มให้เป็น 1,500 มันก็จะได้ไอ้นี้มาครับหินแปลงร่างเราก็สามารถไปแลกได้ครับเท่ากับตอนเนี้ยผมก็ได้ไอ้ชุดนี้มาแล้วครับก็เดี๋ยวให้เจ้าของ ID เดี๋ยวไปเติมเอานะครับเพราะผมไม่เติมแล้วหมดตังค์ เราเหลืออันนี้20สุดท้ายคือถ้าไม่ได้เนี่ยก็ขอปืนถาวรสัก 2-3 กระบอกเนี่ยไอ้พวกแน่คนดูขอปืนถาวรออกก็ได้นะครับอย่าเอาปืนโง่ๆมาไอ้ที่แบบเช่าอ่ะไม่เอาคือไอ้พวกเนี่ยมันจะออกก็ต่อเมื่อได้กล่องสีเทาเว้ยกล่องสีเทาไอ้ปืนพวกเนี่ยจะออกถ้ากล่องสีเทาออกเราไม่ต้องหมดหวังครับท่านผู้ชมโอเคทีละครั้งไปกล่องสีไม่เอาดิไม่เอากล่องสีไม่เอากล่องสีโอ้ไม่เอากล่องสีกูบอกไม่เอากล่องสีไงกูจะเอากล่องสีเทาเฮ้ยโอ้โหกล่องสีออกรัวๆเลยโอ้ดูดิกล่องสีมาอย่างเดียวเลยครับท่านผู้ชมคือถ้าเป็นสุ่ม Diamond Royale อ่ะกล่องเนี่ยถาวร โอ้โหไม่ถาวรว่ะ24 ชั่วโมงขอถาวรหน่อยดีขอปืนถาวรหน่อยปืนถาวรไม่เอาอุ้ย เอ้ยออกถาวรถาวร นี่ไงบอกแล้วว่ามันออกถาวรครับดูได้ปืนถาวรไปแล้วหนึ่งกระบอกสวยยาฮูขอปืนถาวรอีกกระบอกเดียวพอเลยอุ้ยค้างอุ้ยค้างแบบนี้ค้างแบบนี้ค้าง เปิ้งโอ้ไม่ออกเลยอ่ะเปิ้งครั้งสุดท้ายสีเทาปืนถาวร ปืนถาวรออกอีกแล้วเป็นไงกูบอกแล้วปืนถาวรมันออกอย่างง่ายต่อครับเอ้ยเอากล่องสีเทาถ้ามึงจะออกกันเนี่ยมึงออกปืนถาวรมาให้กูดีกว่าเอากล่องสีเทาและปืนถาวรคือผมก็อยากสุ่ม10 ครั้งนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามัน แต่กูมีน้อยไงถ้าสุ่ม10 ครั้งอ่ะเดี๋ยวคลิปไปถึง10 นาที คือวันนี้ลัคกี้และเย้าจะไม่ทำให้กูได้อะไรเลยใช่ไหมนะ7 อันสุดท้ายครับดูชิวๆไปครับวันนี้ เฮ้ยกูบอกกูไม่เอาวันเดียวไง โอ้โหมึงจะให้ทำไมวะเอาสีเทาเอากล่องสีเทาไอ้โง่กูจะเอากล่องสีเทา24 ชั่วโมงนี่มึงให้บ่อยนะกล่องสีเทากล่องสีเทาแมวแมวกล่องสีเทาครับเอากล่องถาวร ถาวรอีกหนึ่งกระบอกเป็นไงปะโท Nooker ดวงโคตรดีได้ถาวรสองกระบอกแล้วเป็นไงได้ถาวรสองกระบอกแล้วเอาเดี๋ยวเอามันปืนเดิมไอ้ปืนเอาคุณดูมันปืนเดียวกันโอ้โหกูได้สองกระบอกเอามาทำส้นตีนอะไรเนี่ยครับ GM โอ้ GM กูส้นตีนว่ะแต่ที่ใช่เนี่ยอันอื่นเนี่ยมีเป็น10เลยเนี่ยไม่เอาแม่งเสือกออกอันนี้มาสองกระบอกเจริญที่ผ่านด้วย GM คลิปนี้เราได้ชุดมาทั้งหมด3ชุดนะครับก็คือชุดเนี่ยซื้อมา2ชุดแล้วก็ชุดที่สุ่มได้อีกชุดหนึ่งนะครับแล้วเราก็ได้ skin ปืน M79 มาอีก1 skin แล้วก็ skin FAMAS อีก1 skin นะครับคือกูได้2รอบนะว่ากูได้2 skin ใช่ปะกูได้2รอบนะว่าเป็น2 skin ละกันก็ถ้ากับคลิปนี้เราได้ของมาทั้งหมด6อย่างครับก็ดูเราได้ของมาทั้งหมด6อย่างนะครับแต่ว่าเป็น6อย่างกากๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าก็จากกันไปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมแอดมิน Free Fire เจอหมัดกูหน่อยยาฮู